จะต้องมุ่งให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเล็ก หรือตั้งแต่ยังไม่แรกเกิดคือตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยผมถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญ และผมคิดว่าในกรณีของเด็กเล็กนั้นเนี่ย เราจะใช้จ่ายเงินลงไป มันคือเงินของการลงทุน นะครับเป็น investment อย่างหนึ่ง เป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์นะครับเพื่อที่ทำให้คนเหล่านั้นเกิดเติบโตขึ้นมาภายใต้คุณภาพชีวิตที่ดี สิ่งที่ฝ่ายการเมืองต้องคิดก็คือว่าใช้เงินนะของรัฐเนี่ยกับเด็กที่อยู่ในครรภ์ได้อย่างไรบ้าง ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะ ได้รับอาหารที่ดีของคุณแม่นะครับ ก็สามารถที่จะมีน้ำหนักแรกเกิดที่ดี เมื่อเขาคลอดมาแล้ว ได้รับนมจากแม่ในช่วง 6 เดือนแรก ต้องให้เขาสามารถอยู่ได้ด้วย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญ 1 คือตั้งแต่ครรภ์ตั้งแต่ตั้งครรภ์2ก็คือในช่วง 6 เดือนแรก หลังจากนั้นหลังจาก 6 เดือน ไม่ใช่ว่าเด็กเหล่านั้นจะสามารถอยู่ได้ เพราะพ่อแม่ทุกคนนั้นจะต้องทำงาน ดังนั้นกระบวนการในการที่จะให้มีศูนย์เด็กเล็ก นะฮะที่จะดูแลเด็กในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ต้องมีด้วยนะครับของการมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นเนี่ย ปัจจุบันเรามีจริง แต่เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งรับเด็กตั้งแต่2 ขวบครึ่งขึ้นไปใช่ไหมครับบางทีก็3 ขวบ แล้วก็เป็นในเวลาราชการเท่านั้นครับมีระยะเวลามีเรื่องของการที่สอดคล้องกับอาชีพของพ่อแม่ ดังนั้นการลงทุนในงบประมาณของรัฐ นะครับที่อาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมารวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นสักประมาณ 150,000 ล้านบาทก็ตามเนี่ย ไม่ใช่ตัวเลขที่มากเกินไปสำหรับประเทศไทย ที่มีงบประมาณแผ่นดิน 3.3 ล้านบาทนะครับโดยประมาณ เราจะลงทุนอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ อีกสักแสนกว่าล้านบาท เพื่อให้เด็ก และเพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เติบโตขึ้นมาเป็นคนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติ ผู้ใหญ่ในวันนี้นะ จะต้องถูกเด็กในอนาคตเป็นคนดูแล เพราะนั้นต้องยอมลงทุนครับ เพื่อให้เด็กสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ขอบคุณครับ
ความจริงพรรคประชาชาติเรามีชุดนโยบายหลักๆอยู่ ในเรื่องของ นำประเทศไปสู่รัฐสวัสดิการนั้น การจะใช้ประโยชน์จากมนุษย์ ให้สำคัญ ที่สุดก็คือ จะต้องสร้างมนุษย์ในวัยเด็กให้เป็นผู้ใหญ่ คือการนำทุกช่วงอายุมาสู่ สวัสดิการแห่งรัฐนะตั้งแต่เกิดจนถึงหลุมฝังศพ หรือเชิงตะกอนหรือกูโบถ้าเป็นมุสลิม จะต้องมีรัฐสวัสดิการ ในกรณีเด็กถ้วนหน้าเราคิดไว้ 15 ปี เพราะเราคิดว่าถ้าเราลงทุนกับมนุษย์ใน 15 ปี แล้วมนุษย์ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบสังคม อันนี้จะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด วันนี้นอกจากเงินถ้วนหน้า เรามองไปที่ 15 ปี 300,000 ล้าน เงิน ถ้วนหน้านั้นอาจจะต้องแยกเป็น 1ให้กับเด็ก ในช่วง ตั้งแต่ปฏิสนธิ จนถึง 6 ปีก่อน อาจจะเป็นเท่าไหร่ เราคิดว่าต้องเกินฝ่า 3,000 บาท เพราะวันนี้เราต้อง คิดถึงแม่ ที่เลี้ยงลูกเต็มเวลา เพราะไม่มีใคร ที่จะรักลูกเท่ากับพ่อแม่ สถานเลี้ยงเด็กจำนวนมากที่ไปสำรวจเนี่ย ยังไม่มีคุณภาพยังมีความเหลื่อมล้ำเราจะต้องส่งเสริมให้แม่มีเงินเดือนด้วย ในช่วง 6 ถึง 15 ปีนั้น เหลือ 3,000 บาท แต่ตัวเลขกลมๆประมาณ 3 ถึง 4 แสนล้านบาท ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก ที่มีอยู่เนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องส่งเสริม เพราะจะมีแม่ชนิดหนึ่งคือแม่เต็มเวลา แม่อีกชนิดหนึ่งคือแม่ทำงาน นะคือแม่ทำงานก็ต้องเอาลูกไปเลี้ยงเด็ก ลูกจะต้องอยู่สถานที่เลี้ยงเด็ก ควรจะมีชุมชน อาจจะต้องมีทุกชุมชน สถานเลี้ยงเด็กแล้วก็ต้องพัฒนาวิชาชีพ แล้วก็ยังมีแม่อีกชนิดหนึ่งคือแม่เปลี่ยนงานนะแม่เปลี่ยนงานเพื่อเราจะต้องมาร่วมกันสร้างเด็ก ดังนั้นจึงจะเป็นนอกจากเด็กเนี่ย0 ถึง 15 ที่เราคิดไว้ก่อนเนี่ยคือ 4,500 กับ 3,000 ซึ่งเป็นชุดนโยบายของพรรคนะฮะนี่เรื่องสวัสดิการเฉพาะทำประเทศเป็นรัฐสวัสดิการ เรายังมีสวัสดิการอื่นๆอยู่ ถ้าเด็ก 4,500 กับครอบครัวที่ยากจนเนี่ย เขาพออยู่ได้เรื่องสุดท้ายนะฮะ การลงทุนกับมนุษย์ เป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะมนุษย์มีคุณค่ามีความสำคัญ เราจะต้อง เป็นการลงทุนเพื่อสร้างคนครับขอบคุณมากครับ
พรรคแรงงานสร้างชาติทำนโยบายต้องจับต้องได้ครับท่านเขียนนโยบายชัดเจนว่าเด็ก ตั้งแต่แรกเกิดนี่นะครับเราควรจะดูเขายังไงเสนอว่าถ้วนหน้า 3,000 บาทเนี่ย มันคุ้มไหม เด็กคนหนึ่งจะเรียนจบปริญญาตรีเป็นล้านนะฮะเรามองว่าเด็กอยู่ในครรภ์ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย ตอนนี้มีอยู่3กลุ่มกลุ่มที่2ที่ผมพูดต่อคือประกันสังคมแรกเกิดก็มันก็ได้ครับ800 บาทไปถึง6 ขวบ รัฐบาลใช้เงิน 1% บวกชราภาพไปแค่นั้นเอง ใช้งบเท่าไหร่ครับ ไม่มีใครทราบ ส่วนเด็กที่อยู่ในส่วนของบัตรทองสปสช.ที่ว่านี่นะเด็กกลุ่มเนี้ย600 บาทแต่มีเงื่อนไข100,000 บาท เรามองว่าไอ้ที่มาตัวเลขเราเคาะออกมาเนี่ยครับไม่ใช่600 บาทนะครับพรรคแรงงานสร้างชาติเราจะเขียนชัดเจนแล้วคนหนึ่งแรกเกิดต้อง 1,200 บาทไปถึงอายุ12 ขวบพอต่อไป12 ขวบคือการเรียนการศึกษาเราจะมองศูนย์เลี้ยงเด็ก ก่อนวัยเรียนจะเป็นในส่วนเทศบาลอบตอบจต่างๆหรือศูนย์เอกชนตั้งขึ้นมา อาหารก็ครบ5 หมู่หรือเปล่าเรื่องสุขภาพอนามัยเด็ก นะครับที่มองว่า 1,200 เนี่ย นะครับเราเอาเงินมาอย่างไงตัวเลขเนี่ยเราจะมองดูว่า3ส่วนตั้งแต่เด็กส่วนราชการ เด็กที่อยู่ประกันสังคม เด็กที่เป็นลูกชาวบ้านเกษตรกรที่ประกอบวิชาชีพอิสระรัฐบาลเทงบมาเท่าไหร่ ผมว่าหลักแสนล้านนะฮะ แต่ไม่ใครไม่พูดถึงเลย เราตัวนี้มาเคาะเราทำไมจะลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้ล่ะครับ ถ้าหน่วยงานของรัฐลูกของตัวเองเนี่ยเราเอาความเหลื่อมล้ำมา balance กันซะฮะนะครับลดความเหลื่อมล้ำของเด็กได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง นะครับอายุ 12 ขวบ จนถึงอายุจบปริญญาตรีเพราะส่วนนี้ส่วนลูกของราชการเบิกค่าเล่าเรียนได้เบิกค่าสถาบันได้ทำไมเราบอกว่าเด็กแค่ 16,000 ล้านทำไมไม่ไปพูดแสนล้านนะฮะเด็ก3กลุ่มนี้มันเป็นแสนล้านนะ เราเคาะตัวเลขมาดีๆครับเอาแสนล้านเนี่ยหารจำนวนเด็ก4ล้านออกมาเนี่ยครับไม่ใช่2 ล้าน 50% ที่ว่านะครับขอบคุณครับ
เพื่อยืนยันเรื่องของสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าค่ะ สวัสดิการของเด็กเล็กจำเป็นที่จะต้องได้รับอย่างถ้วนหน้า หัวใจหลักที่เราต้องการที่จะแก้ไขโดยเร่งด่วนคือปัญหาของความเหลื่อมล้ำค่ะ 60% ของเด็ก และเยาวชนในประเทศนี้อยู่ในกลุ่มของครอบครัวที่มีฐานะยากจนที่มีรายได้ไม่ถึง 6,250 บาทต่อเดือน จริงๆ แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูแลตั้งแต่แม่เริ่มตั้งครรภ์เราก็ยังพบว่ามีแม่อีกประมาณ 25%ที่ฝากครรภ์ล่าช้าก็คือหลังจากสัปดาห์ที่ 12 เป็นต้นไป นโยบายของพรรคก้าวไกลค่ะ เรามีในส่วนที่เป็นคูปองรับขวัญคล้ายๆกับเป็น Baby Box กล่องรับขวัญที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆ หนังสือนิทานที่จะช่วยเสริมพัฒนาการของเด็กและอุปกรณ์จำเป็นสำหรับคุณแม่สำหรับคูปองรับขวัญนี้นะคะ แม่สามารถเลือกสินค้าได้เองนะคะ มูลค่า 3,000 บาทค่ะ พูดถึงเรื่องสิทธิการลาคลอด แม่สามารถที่จะให้นมลูกเองได้ แต่พบว่า 55%เท่านั้นของแม่คนไทยที่ให้นมลูกได้ตั้งแต่อายุ0ถึง5เดือนพรรคก้าวไกลเสนอว่าวันลาคลอดควรจะต้องเป็นสิทธิ์ที่ใช้แบ่งกันได้ทั้งพ่อแล้วก็แม่ระยะเวลาทั้งสิ้นรวมกัน 180 วัน สิทธิ์นี้เคยมีแต่เฉพาะในประกันสังคม ซึ่งยังมีแม่อีกมากมายที่เป็นแรงงานนอกระบบ เพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่ของประเทศนี้เป็นแรงงานนอกระบบ เราจึงเสนอควบคู่ไปกับประกันสังคมถ้วนหน้าที่ขยายสิทธิ์การให้มีเงินชดเชยการลาคลอดให้กับแม่ที่เป็นแรงงานนอกระบบด้วย 6 เดือน 5,000 บาทต่อเดือนค่ะว่าคุณจะเป็นแรงงานที่อยู่ในระบบ หรือว่าแรงงานนอกระบบเราก็จะสามารถที่จะมี เวลาที่จะต้องได้ใช้ในการเลี้ยงดูบุตรเมื่อแรกเกิดได้ค่ะ ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่ามีเด็กตกหล่นที่ไม่ได้เข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือว่าส่วนที่มันแหว่งหายไปมากที่สุดก็คือ day care หรือว่าศูนย์รับเลี้ยงเด็กตอนกลางวันจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับแม่ที่อาจจะมีวันลาคลอด 3 เดือน 6 เดือน แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้ต่อหลังจากนั้น จนกว่าลูกจะเข้าเนอร์เซอรี่หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขั้นปฐมวัย เราจึงจำเป็นที่จะต้องลงทุนเรื่องนี้เร่งด่วนค่ะ แล้วก็ดิฉันคิดว่าเป็นหน้าที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราจะจำเป็นที่จะต้องให้เงินอุดหนุน ให้มีการเพิ่มจำนวนศูนย์รับเลี้ยงเด็กในตอนกลางวัน หรือว่า day care ให้เพิ่มขึ้น อาจจะไม่จำเป็นที่จะทุกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำเป็นที่จะต้องมี day care ถ้าเป็นในตัวเมือง หรือว่าใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆจำเป็นที่จะต้องมี เรายังจะต้องมีการแก้ไขพรบควบคุมอาคารที่มีพนักงานรวมกันเกินจำนวนหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมี สถานที่ที่เอาไว้ใช้ทำเป็น day care หรือ ห้องปั๊มนมนะคะหรือว่าห้องให้นมลูกสำหรับแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อาจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องให้เงินอุดหนุนกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็น เจ้าภาพหลักที่จะต้องดูแลเด็กอยู่ทุกวันนี้นะคะ เพิ่มสัดส่วนของเด็กที่เรากล่าวไปแล้วนะคะว่ามีแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสพดหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีจำนวนที่ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ และเรื่องสุดท้ายจริงๆนะคะก็คือสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้านะคะที่ 1,200 บาท ต่อเดือนนะคะสำหรับเด็ก 0-6 ปี เราจำเป็นที่จะต้องปฏิรูประบบภาษีของเราด้วย เพื่อให้เราสามารถที่จะมีสวัสดิการถ้วนหน้าให้กับทุกคนได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เด็ก ซึ่งวันนี้เราพูดถึงเรื่องจำนวนเงินที่ต้องเป็นภารกิจเป็นหน้าที่แห่งรัฐ ในการที่จะทำหน้าที่เพื่อให้คนในประเทศนี้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการศึกษาที่สมบูรณ์ จากการมารดาถึงเชิงตะกอนของอาปันป่วยนั้นเขียนไว้ชัดเจนมากว่าเกิดอย่างไรอยู่อย่างไรและตายอย่างไร ให้มีเกียรติพรรคมีคำประกาศอุดมการณ์ของพรรคนั้นชัดเจน ว่าเราคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และสิทธิเสรีภาพและก็สิทธิมนุษยชน เรื่องของสวัสดิการเด็กถ้วนหน้า วันนี้เราพูดถึง 600 บาทก่อนหน้านี้ครับไม่ครอบคลุม วันนี้เราเสนอ 3,000 บาท ซึ่งผมคิดว่ามันน้อยเกินไปสภาพชีวิตของเด็กอยู่ที่ไหนผมคิดว่ามันควรที่จะมากไปกว่านั้น แม่ที่อุ้มท้อง เด็กก่อนจะคลอดออกมานั้นพรรคเสนอให้มีการลาคลอด 180 วัน มันจะต้องไปครอบคลุมถึงเรื่องของแม่เด็กการให้นมเด็ก สถานที่ทำงานต้องมีสถานประกอบการศูนย์เลี้ยงเด็กในการรองรับ ในแง่ของดูแลเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีของพรรคสังคมประชาธิปไตยนั้นนะคำนึงถึงเด็กที่เกิดออกมารวมถึงการศึกษาด้วย ซึ่งทางพรรคเขียนไว้ว่าตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีที่เราเขียนไว้ เด็กวันนี้เนี่ย 4.2 ล้านคน1ถึง6 ปีเนี่ยต่อปีนี้ 4.2 ล้านคน ดังนั้นเนี่ยถ้า 3,000 บาทตกเดือนละ 12,000 ล้าน ปีหนึ่งก็ 150,000 ล้านบาทนะก็ประมาณ 3.3 ล้านบาทเนี่ยต่อปีเนี่ยจัดสรรแม้แก่เด็กเพียงไม่ถึง 10% แค่ 4% กว่าๆนิดๆมันเพียงพอมาก ถ้าเราบริหารจัดการเรื่องงบประมาณดีๆ ตัดงบประมาณในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อคนยากคนจนผมว่ามีอย่างเพียงพอ ดังนั้นเรื่องของเด็กจึงเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าเด็ก จะเป็นเชื้อชาติสัญชาติไหนก็แล้วแต่ที่เกิดในแผ่นดินไทย นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ ต้องได้รับการดูแลอย่างดีเท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรมขอบคุณครับ
เรื่องเกี่ยวกับเงินอุดหนุนเด็ก0-6 ปีสวัสดิการเด็กถ้วนหน้า เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็สำคัญมากด้วยเพราะเป็นสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญมากๆด้วย นี้คือเรื่องสวัสดิการประชารัฐและสังคมประชารัฐ รวมทั้งเศรษฐกิจประชารัฐไปในตัวเองด้วยสำหรับเรื่องเด็กแล้ว พรรคมองว่าทำอย่างไร เด็กทุกคนจะเข้าถึงสวัสดิการที่จำเป็นกับพวกเขาได้ทุกคนที่ถ้วนหน้า เมื่อเด็กได้รับสวัสดิการ เขาจะได้รับอย่างมีคุณภาพและทั่วถึงหรือไม่ จะมีใครตกหล่นไปจากตรงนี้หรือไม่ พรรคมองว่าถ้าเกิดวันนี้ ถึง 6 ขวบเด็กต้องมีอะไร แล้วยาวไปถึงเด็ก 20 ปี 22 ปี เมื่อเด็กมีอาชีพทุกช่วงอายุเขาต้องมีอะไรในการสนับสนุนและส่งเสริม 0 ถึง 6 ขวบ หมายความว่าศูนย์นี่เริ่มนับตั้งแต่อยู่ในท้อง ต้องมีการจัดระบบข้อมูล ทันทีที่เด็กเกิด กระทรวงมหาดไทยท้องถิ่นเป็นคนตีทะเบียนราษฎร์ออกมา ต้องส่งต่อทันทีให้กับกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงเด็กทารกแรกเกิดต้องได้ทันทีของเขาไปที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อดูแลสุขภาพ 4 เดือนแรกจนถึง 9 เดือน ได้รับการดูแลและเราเสนอเงินจำนวนเงินคือ 50,000 บาทเพื่อดูแลตลอดช่วงนี้ แล้วเด็กคลอดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถตรวจสุขภาพเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายถึง 2 ปีด้วยกัน เราก็รับข้อเสนอคืออย่างขั้นต่ำก็คือ 3,000 บาท เวลาที่เด็กเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเมื่อถึงช่วงวัย 6 เดือนจนถึง 3 ขวบควรได้รับการพิจารณาในการที่จะเข้ารับเด็ก เราต้องไม่ให้ใครตกหล่น ก็จะกลับไปสู่ระบบข้อมูลการจัดการที่ครบถ้วนที่เชื่อมโยงกันทุกกระทรวง ทั้งมหาดไทยพัฒนาสังคมสาธารณสุขและกระทรวงการคลัง พรรคพลังประชารัฐคิดครบวงจรค่ะ แล้วสวัสดิการไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา แล้วเด็กทุกคนจะได้รับการดูแลไม่มีใครตกหล่นและสามารถสร้างสวัสดิการเด็กถ้วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการประชารัฐของพรรคพลังประชารัฐค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ประเทศไหนในโลกนี้นะคะที่จะไม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนามนุษย์ เราไม่ได้คิดแค่ เรื่องของคุณแม่ที่ท้องนะคะเราคิดไปจนถึงวัยชรานะคะจากแรกเกิด จนถึงเชิงตะกอนเรื่องของสวัสดิการถ้วนหน้าของเด็กเล็ก โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเด็กเล็กเนี่ยเราจะ มองข้าม พ่อแม่ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าสมองของมนุษย์เนี่ยพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เราจะมอบเครดิตถุงแรกเกิดให้ 5,000 บาทนะคะเมื่อ คุณแม่คลอดโดยให้คุณแม่เนี่ยไปจัดซื้ออุปกรณ์ ของใช้นะคะที่คิดว่าจำเป็นค่ะแล้วก็เพิ่มเงินอุดหนุนค่ะถ้าเราประกาศว่าค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทนะคะภายใน 4 ปีเพราะฉะนั้นเรื่อง 3,373 บาทที่คณะทำงานเสนอมาเนี่ย ให้ปรับไปตามอัตราเงินเฟ้อไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะเรารู้จักวิธีการที่จะนำมาซึ่งรายได้เพราะฉะนั้นเงินงบประมาณที่จะนำมาให้เด็กสนับสนุน 0-6 ปีจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนะคะเราจะยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะทุกหมู่บ้านทุกตำบลแล้วก็ร่วมลงทุนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะให้ ศูนย์เด็กเล็กมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนอกนั้นเนี่ยในแหล่งทำงานที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราจะเพิ่มเวลาบริการ 24 ชั่วโมงค่ะให้ศูนย์เด็กเล็กสามารถ สนับสนุนแรงงานในกลางคืนได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการขยาย วันลาคลอดค่ะแต่ไม่ใช่เฉพาะคุณแม่เท่านั้นแต่เป็น สิทธิลาเลี้ยงลูกของคู่สมรสคู่ชีวิตหรือเลี้ยงลูกบุญธรรมนะคะเป็นเวลา 180 วันค่ะนอกจากนั้นเราคิดว่าเด็กที่ไหนมาจากเชื้อชาติใดนะคะถ้าเกิดในผืนแผ่นดินไทยเราคิดว่าทุกชาติพันธุ์มีความสำคัญเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะแก้กฎหมายค่ะที่ว่าด้วย สัญชาติเพื่อให้ทุกชาติพันธุ์ที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทยได้รับสิทธิ ที่เป็นพลเมืองไทยแล้วก็ได้รับสิทธิที่จะได้สวัสดิการถ้วนหน้าเท่าเทียมกันนะคะ เรายังมีนโยบายที่จะมอบฟรีแท็บเล็ตนะคะแล้วก็ฟรีอินเทอร์เน็ตให้กับ เด็กๆนะคะและครอบครัวเพื่อใช้ในการเรียนรู้และการ ทำมาหากินสร้างรายได้ด้วยนะคะเราจะต้องเข้ามาดูแลเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องรถรับส่งฟรีนะคะซึ่งก็คิดเป็น 40% ของค่าใช้จ่ายในการศึกษาทั้งหมดซึ่งอันนี้อยู่ที่การจัดสรรงบประมาณทางการศึกษาให้เกิดประโยชน์นะคะเราคิดใหญ่ทำเป็นเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่อง 3,000 กว่าบาทสำหรับเด็กสวัสดิการ 0-6 ปีถ้วนหน้าไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับเรานะคะแล้วเราก็จะดูแลทั้งครอบครัวทั้งผู้ที่เลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะคะหรือแม้แต่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวให้ช่วยกันยกระดับความเป็นอยู่ในชีวิตมากขึ้น
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต้องเป็นวาระแห่งชาติดิฉันอยากเห็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยลงมาเล่นเรื่องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างจริงจังคนไทยทุกคนเกิดอย่างมีคุณภาพ อยู่อย่างมีคุณค่าจากลาอย่างมีศักดิ์ศรี และกฎหมายที่เราร่างขึ้นมาใหม่นั้นก็คือกฎหมาย สวัสดิการประชาชน เราจะรวม สวัสดิการกองทุนทุกอย่างที่มีอยู่ในขณะนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมเข้ามาและมาดูใหม่ว่าอะไรซ้ำซ้อน อะไรที่อ่อนแอจำเป็นที่ต้องทำให้กองทุนนี้เติบโตและเข้มแข็ง และกองทุนที่อยู่กระทรวงมหาดไทยไม่เคยมีใครพูดเลยกองทุนพัฒนาเด็กเล็กในพระราชูปถัมภ์กองทุนนี้ทำให้เฉพาะเด็กยากจนเด็กยากไร้ทำไมไม่เชื่อม เข้ามากลายเป็นเด็กเล็กถ้วนหน้าล่ะพรรคเสมอภาคของเรานั้นเรามุ่งมั่นว่า เราจะต้องไปปรับ กองทุนประกันสังคม ตีฆ้องร้องป่าว ศูนย์เด็กเล็กในโรงงาน และสามารถเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับการเลี้ยงดูเด็กใช่ไหมฮะการสงเคราะห์บุตร และก็สวัสดิการการลาคลอดอะไรของแม่ ประกันสังคมนี่สามารถที่จะทำนโยบายต่างๆให้เป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นการที่จะให้การเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าเนี่ยพรรคเสมอภาคของเราเขียนเป็นนโยบายไว้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะคะว่าเรายินดีสนับสนุนนโยบายนี้นะคะและศูนย์เด็กเล็กเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องทำนะคะแล้วเราจะต้องเตรียมเด็กนะ โดยให้ พ่อแม่นะคะเด็ก ที่สถานศึกษาต้องมีองค์ความรู้เรื่อง ความเป็นพ่อเป็นแม่ อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะว่าเรื่องสังคม พรรคเสมอภาคของเราถนัดมีประสบการณ์ที่เราตั้งใจจะรับใช้ประชาชนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ขอบคุณมาก
สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในสังคมไทย ก็คือเรื่องที่ว่าไม่อยากมีบุตร เด็กที่เข้าโรงเรียนเนี่ยน้อยลงน้อยลง เป็นวาระเร่งด่วนของประเทศก็คือต้อง แก้ปัญหาเรื่องของการ ที่ประชากรลดเปลี่ยนนโยบายนี้ครับส่งเสริมให้คนมีบุตร รวมไปถึงเรื่องของการให้ลดหย่อนภาษีประชาธิปัตย์จะประกาศให้ลดได้ 100,000 บาทต่อคน ปรับนโยบายต่างๆให้เกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้นเรามีระบบประกันสังคมเรามีระบบของกระทรวงพม.ระบบสองระบบนี้ปรากฏว่ามีความลักลั่นการคลอดบุตรถ้าเป็นบัตรทองฟรีหมดแต่ประกันสังคมเนี่ยมีข้อจำกัดที่ผมคิดว่าต้องแก้ไขนะครับเพื่อจะให้การมีบุตรเนี่ยเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อกังขาให้กระทรวงศึกษาธิการไปสำรวจว่ามีโรงเรียนไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยแปลงให้เป็นศูนย์ดูแลเด็ก นะครับแล้วให้ท้องถิ่นเนี่ยดูแล นะฮะตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงเด็กอายุ6 ขวบปัญหาสำคัญของพ่อแม่ตอนนี้ก็คือว่าเมื่อคลอดแล้วเนี่ยใครจะดูแลให้ฉะนั้นศูนย์เด็กเล็กนะครับจะต้องเป็นตัวตอบโจทย์ข้อนี้รวมไปถึงที่ทำงานต่างๆโรงงานต่างๆอย่างน้อยอาจจะสัก10 คนขึ้นไปเนี่ยจัดเป็นเหมือนกับเป็นห้องพยาบาลก็คือเป็นห้องเด็กเล็กนะครับให้พ่อแม่เอาลูกเขาเนี่ยมาฝากได้นะครับเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต้องให้เงินอุดหนุนกับเด็กที่มาโรงเรียนเต็มที่ไม่ใช่ เพียงบางส่วนนโยบายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราจะให้อาหารเช้าเพิ่มเติมจากอาหารกลางวันนะครับ เรื่องของนมเราได้ประกาศไปแล้วปักป้ายไปแล้วนะครับจากที่ให้260 วันเนี่ยจะเพิ่มเป็น360 วันในที่นี้ก็คือเรื่องของชาติพันธุ์ แม้ว่ากระทรวงมหาดไทยจะมีการประกาศว่าให้สัญชาติแล้วก็ตาม จะมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งครับ ที่น้องชายต่างๆเขาได้รับสัญชาติไทยจริงเพราะเกิดในเมืองไทยแต่เขาไม่ได้ เพราะหากเขาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ต่างๆอย่างที่เราเห็นนะครับจริงๆครับนโยบายพรรค ประชาธิปัตย์นะครับ สร้างคนสร้างชาติเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเป็นหัวใจครับในการสร้างคน แล้วก็ในการสร้างชาติด้วยครับขอบคุณมากครับ
เรื่องของเด็กและเยาวชนนะคะพรรคของเราให้ความสำคัญมากนะคะพรรคเรามีนโยบายนะคะที่จะให้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กนะคะแบบถ้วนหน้าค่ะ 2,000 บาท ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์เลย 3 เดือน ตั้งครรภ์ลูก 3 เดือนเราก็จะมีเงินอุดหนุนตรงนี้ให้ 2,000 บาทจนถึง 6 ปีนะคะเพราะเราเห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนนะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งศูนย์เด็กเล็กนะคะที่มีคุณภาพเรานะคะเล็งเห็นถึงปัญหาในยุคนี้นะคะ ปัจจุบันที่พ่อแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ชิดลูก ความเป็นครอบครัวมันห่างหายไป มันเกิดช่องว่างนะคะ ครอบครัวแหว่งกลาง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสนับสนุนให้มีจัดตั้งศูนย์เด็กเล็ก อยู่ในบริษัทหรือว่าโรงงานต่างๆนะคะ ที่ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยในระหว่างทำงานเนี่ยสามารถอย่างน้อยเดินไปดูหน้าลูกก็ได้อะเดินไปมองเห็นลูกได้พูดคุยกับเขาบ้างแบบ0 ถึง 6 ปีนี่เป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตเรียนรู้ สร้างสายใยที่มีอยู่จริงของครอบครัวค่ะ แล้วก็เรื่องของศูนย์เด็กเล็กค่ะ เราให้ความสำคัญค่ะเรื่องของการกระจายอำนาจการให้งบประมาณเพิ่ม เรามีงบประมาณเพิ่มให้ 500 บาทต่อหัวนะคะสำหรับเป็นเงินอุดหนุนให้ศูนย์เด็กเล็กทุกที่นะคะ รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาทักษะครูพี่เลี้ยงด้วย รู้หลักรู้วิธีว่าจะเลี้ยงดูเด็กอย่างไรให้มีคุณภาพค่ะ เรามีนโยบายที่จะลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเล่นกีฬาค่ะ ออกกำลังกายทั่วประเทศเลยทุกตำบลมี mini sport complex นะคะค่ะขอบคุณค่ะ